ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาอยู่ป่าครับ พอดีมาเข้าป่าก็มาสะดุดกับกลิ่นกลิ่นหนึ่งครับ ที่บ่พึงประสงค์ปานใดเนาะครับ ตอนแรกก็ นึกเข้าใจว่าต้องมีหยังตายแน่ๆครับ ก็เลย เดินตามหากลิ่นเนาะครับ พอดีมาเจอเจ้าของกลิ่นครับ ครับนี่ก็คือ ต้นดอกบุกเนาะครับ หรือว่าบางท่านก็สิเรียกว่า ดอกซากศพครับ เพราะว่ากลิ่นของเพิ่นนี่ก็สิบ่แตกต่างไปจากกลิ่นศพที่กำลังเน่าปานใดครับ กลิ่นศพเป็นแบบใดก็กลิ่นดอกชนิดนี้ก็แบบนั้นแหละครับ ครับก็ต้องได้ถึงขั้นได้เดินตามหากันแล้วครับ ว่ากลิ่นมาจากไสเนาะครับ ครับถ้าไผจิตอ่อนก็อาจสิคิดไปไกลกว่านี้ครับ เพราะว่ากลิ่นของเพิ่นก็ถือว่ามีความรุนแรงครับ เพิ่นสิมีกลิ่นเป็นระยะระยะลอยมาตามลมครับ ในบริเวณดอกของเพิ่น เกิดอยู่บริเวณใกล้เคียงเนาะครับ ครับผมก็มาพบเจออยู่บริเวณเดียวกันครับสองดอกเนาะครับ ดอกหนึ่งเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้บานครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกที่เพิ่นบานแล้วเนาะครับ ครับนี่ก็คือดอกที่เพิ่นบานแล้วครับ ก็ถือว่ามีลักษณะหน้าตาที่มีความสวยงามครับ แต่ว่า ก็กลิ่นของเพิ่นก็บ่ มีความพึงประสงค์ปานใดครับ ถ้าเป็นว่านชนิดใดชนิดหนึ่งก็คงสิมีความอาถรรพ์บ่น้อยแล้วครับสำหรับ ดอก ชนิดนี้นะครับ แค่กลิ่นของเพิ่นก็ถือว่ามีความสยดสยองแล้วครับ ถ้าเรา ได้กินตอนเย็นๆครับก็คงสิ ชวนขนหัวลุกบ่น้อยครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหน้าตาของเพิ่นเนาะครับ ด้านในเพิ่นก็บ่มีลักษณะอิหยังหลายครับ แต่ว่ากลิ่นของเพิ่นก็ถือว่ามีความรุนแรงเนาะครับสำหรับดอกซากศพหรือว่าดอกบุกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ